สีแดงคือพื้นที่เศรษฐกิจของ อำเภอโพนทองครับ คือการขุดลอกครับแก้ขุดลอกนะครับแล้วก็ แล้วก็ทั้งสามก็เป็นบ่อนบำบัดน้ำเสียตามธรรมชาตินะครับดังนั้นครับผมขอนำเรียนท่านนายก รัฐมนตรีนะครับว่า มีทั้งหมดห้าโครงการนะครับหนึ่งก็คือโครงการขุดลอก ลำห้วยนะครับหนองสิมนะครับ
เดินพี่ใช่ไปเดินเลยไปเดินเลย
ท่านอาทิตย์ ท่านท่านประหลัดค่ะท่านประหลัดท่านรัฐมนตรี พี่พี่ไอ้นั่นน่ะพี่
ไหนพี่สูตรซูมอะไร ไม่ไม่ คูณสอง
จะปลูกข้าวไม่ได้ถ้าไม่มีการชลประทาน นะครับวันนี้ได้มาดูแล้วเรื่องของ ปัญหาของ คลองส่งน้ำต่างๆที่มีการตื้นเขินนะครับต้องมีการทำบ่อบำบัดนะครับเพื่อให้เป็นแหล่งน้ำที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เครือข่ายชลประทานทั้งหมดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ เป็นเส้นเลือดของพ่อแม่พี่น้องที่นี่ทุกคนนะครับนะครับเรื่องนี้รัฐบาลตระหนักดี วันนี้เราก็มากันพร้อมนะครับทั้งสส นะครับท่านท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรเองก็มาช่วยให้ความรู้ด้วยทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบริหารจัดการเรื่องชลประทานได้ เรื่องของการไม่ท่วมไม่แล้ง ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับพี่น้องชาว ร้อยเอ็ดทุกคน พี่น้องครับ รัฐบาลเรามีการลงทุนไปเยอะ นะครับแต่ผมเรียนตรงๆเลยว่าไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าเรื่องของการไม่ท่วมไม่แล้ง นะครับถ้าเกิดท่านมีน้ำใช้ตลอดนะครับแล้วก็หน้าหน้าฝน น้ำไม่ท่วมท่านก็สามารถปลูกพืชผลได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องที่เราจะส่วนหนึ่งของการที่เราจะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้อง สามเท่าตัวภายในเวลาสี่ปีที่เราเป็นรัฐบาลครับ เรื่องของการคมนาคมก็เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อสัก สามสี่ ที่ที่แล้วผมเชื่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะมากับท่านมณพรด้วยมาดูเรื่องเครือข่ายถนนเชื่อมโยงทั้งทางบกนะครับทางอากาศนะครับเพื่อให้พี่น้องสามารถเดินทางไปมาหาสู่ได้อย่างดี พร้อมถึงการขนส่งสินค้าต่างๆไปขายทั่วประเทศได้ด้วยความสะดวกสบายในราคาที่ถูกลงนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญและเราก็อยากให้มีการทำอย่างต่อเนื่อง เมื่อสองเดือนที่แล้วผมมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาดูเรื่องของการที่เราใช้สามสิบบาทนะบัตรใบเดียวไปได้ทุกที่นะครับก็เป็นจังหวัดนำร่องสี่จังหวัดแล้วก็จะขยายไปทั่วประเทศสามสิบบาทการยกระดับสามสิบบาทระบบสา สาธารณสุขทั้งประเทศถือว่าเป็นนโยบายสำคัญที่สุดของเรานะครับ เรามีความเห็นใจจริงๆว่าพี่น้องชาวอีสานเนี่ย มีอายุน้อยกว่า สามารถอยู่ได้ในอายุที่น้อยกว่าประชากรทั่วประเทศไทยนะครับแสดงว่าการสาธารณสุขยังไม่ดีพอเพราะเราจะมีการพัฒนายกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรครักษาได้ทุกที่ต่อไปอีกครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจให้เยอะเพราะว่าพี่น้องเองก็ ต้องเสียเวลาไปเข้าคิวนะครับไป ไปคอยเดินทางไปโรงพยาบาลต่างๆใช้เวลานานมาก ไปถึงแล้วเนี่ยบางที เราก็ต้องอธิบายให้ฟังประวัติว่าเราทำอะไรบ้างเป็นอะไรมาบ้างแต่การยกระดับสามสิบบาททุกโรคเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องรู้จักหมอครับ แต่หมอจะรู้จักกับพี่น้องทุกคนในที่ที่ที่เดินทางไปหาเขาเขาจะรู้ประวัติการไม่สบายของทุกท่านมาทำให้การรักษาเข้าถึงจุดได้ดีกว่าที่เคยเป็นครับ เรื่องของหนี้นอกระบบ มีใครเป็นหนี้นอกระบบบ้างครับ เยอะนะครับ ดอกเบี้ยแพงไหมครับ ดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายไหมครับ นะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักของเราที่เราจะพยายาม ที่จะขจัดหนี้นอกระบบให้หมดสิ้นไป นะครับ ตัวเลขที่ออกมา ก็ยังไม่ดีพอนะครับเราเห็นเราตัวเลขแล้วว่ามีพี่น้องเข้ามามีการ เรียกไก่เรื่องหนี้กันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ นะครับผมเชื่อนะครับว่าพวกท่านที่ยังไม่เข้ามาหา รัฐบาลเนี่ยที่ยังไม่เข้ามาคลินิกแก้ไขหนี้เนี่ย เพราะว่ากลัวอิทธิพลของเจ้าหนี้ใช่ไหมครับ ท่านไม่ต้องกลัวครับเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐครับที่ต้องปกป้องดูแลพวกท่าน เพราะว่าเขาเอาเปรียบเขามีการชาร์จดอกเบี้ยที่มันแพงเกินควร นะครับ ถ้าเกิดท่าน ทำงานแทบตาย ต้องมาใช้ดอกเบี้ย ไม่พอกินพอใช้ท่านมีแรงกำลังใจในการทำงานหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับถ้าไม่มีแรงทำงานทำใจ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ เพราะว่าเราเองเราก็ไม่รู้จะทำงานไปทำไม ก็หันไปพึ่งสิ่งที่ไม่ดี ก็คือปัญหาต่อไปก็คือปัญหายาเสพติด ถ้าท่านมีความไม่สบายใจท่านก็ไปพึ่งยาเสพติด ปัญหายาเสพติดเยอะไหมครับที่นี่ ลูกลูกหลานติดยาเยอะไหมครับ รัฐบาลนี้ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เราเอง เราจะขจัดยาเสพติดให้หมดไปภายในเวลาสี่ปีนี้ครับ ลูกหลานของท่านที่เป็นผู้เสพต้องเป็นผู้ป่วย เป็นผู้ป่วยต้องรักษาให้หาย รักษาให้หายเสร็จแล้วต้องจัดการให้เขามีอาชีพที่เหมาะสมฝึกงานให้ดี คืนเขาสู่อ้อมกอดของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ เพราะท่านไม่ต้องห่วงครับ รัฐบาลนี้จะให้ความดูแลท่านในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากิน ราคาพืชผล การคมนาคม ระบบสาธารณสุข ดูแลเรื่องยาเสพติด ป้องกันเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้ง ยืนยันครับ รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญครับ เราพบกันอีกครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านท่านรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ ในวันนี้นะคะเป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะทางพิธีกรยืนมองจากทางด้านใต้เวทีฝั่งนี้นะคะก็รู้สึกได้ถึงความ อิ่มอกอิ่มใจนะคะความปิติยินดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะวันนี้เราเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีของเรา